สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับ
ถ้าเป็นเส้นเล็กนะมันบ่สุก
บรรยากาศ
สูง
เช้าๆนะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ วันนี้ เขามีภารกิจที่จะไปเฮ็ดนะครับพี่น้อง เขาจะไปใส่พระเอก
เขาจะไปตกปลากันนะครับมาเนี่ย
<laughs> ไปตกปลาอยู่หันค่ะ ทางนู้นกำลังกินอยู่ครับพี่น้อง เออมันกำลัง เออเออเออขึ้นไปอีกสูงไปอีก <laughs> เอาค่ะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อครับพี่น้อง วันนี้ ไป
ไปยังเกาะ
อันหยังเกาะเขาที่ไปหยังเกาะ
ไปยัง ไปยัง
ไปรายการโม
มันเป็นรายการ
ฮะโมโนอย่าง
มันเป็นรายการโมโน
รายการทีวีเอ้ยเป็นสถานี
สถานีโมโน
สถานี โมโนสถานีโมโน
แล้วไปเห็นยังมาเนี่ย
สตูดิโอสตูดิโอ
สตูดิโอโมโน
โมโนสตูดิโอ
โมโนสตูดิโออยากไป ช่องที่เท่าไหร่เหรอ
ช่อง29 29
29
29นะครับพี่น้อง
เบื้องหนังดีดีตะกี้เนาะ
ฝากติดตามในเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้เขาไปอัดรายการมันนี้หรือว่า มันมีไลฟ์สดด้วยล่ะ
มีอะไรสด
ไลฟ์สดบ่ายโมง
ไลฟ์สดบ่ายโมงแต่เรามีอัดรายการ ทัวร์ลง ใช่ปะ
วันนี้ทัวร์กำลังจะลง ทัวร์กำลังจะลงเรานี่แหละ
<laughs> ทัวร์อย่างเกาะ
ทัวร์มาลง
พูดถูกพูดผิด
เออทัวร์มาลง ทัวร์มาลงนะครับพี่น้องฝากติดตามไปอัด
ยังเกาะครัวคุณลง
หัวคุณลงมันนั่นร้านอันนั้นตอนนั้นเนาะ
ทัวร์ลงร้านอาหาร
อันหมูหันตอนนั้นน่ะ เออ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะมี
ไปเสร็จแล้วเราก็ไปทัวร์ลงต่อเลย
การถ่ายทำถ่ายทอดสดนะครับพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นหลายพี่น้องค่ะนักแสดง
ไม่ได้เบิ่งหนังเจ้าของมาเนี่ย
ฮะ
บ่บ่
นักแสดงหลากหลายแล้วกับผู้กำกับ
มันมีโรงหนังอีก
ทั่วฟ้าเมืองไทยพี่น้องมาร่วมตัวกันนะคะมื้อนี้พี่น้องค่ะ อันพ่อเองหัวแต่บอก บางแรงนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ชินเด้ยังบ่ชินเด้
ก็เลยบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ไปซื้อชุดอันมากรุงเทพกรุงไทยพี่น้องเขาก็ใส่ชุดซิวๆแบบว่า อยู่หลังห้านนะพี่น้องค่ะ
ต้องชินแล้วนะ
กางเกงสแลกใส่หยังก็บ่ได้หาไว้พี่น้อง อัน อย่างนี้แต่คนถามว่าวันที่14ได้ไปบ่ฉันว่า เอาอันพอว่าท่านว่าจังใดได้จ้าฉันดอกวันนี้อัพธนากรเขาหลังเวทีพร้อมกันมื้อนี้ก็เลยถามว่า ไปน้ำบ่ฉันหึ ไปหยังซะดอก <laughs> ไปอะไรซะดอก อันนี้ครับพี่น้องขาแม่นะคะ เออ
สมัครนะแม่เนาะ
<laughs> เออเราปรับคุณภาพกล้องมันก็ชัดขึ้นเนาะแต่มันก็อยากปรับไงมันกินเมมไงสัมพอหลานช่องตุบตามมาคือหมอกลงแท้สนอก
เบื่อ
ฟ้าเป็นไทยอยู่ภาคเหนือ มั่วหลาย มันกล้องมันก็บ่ได้สมัยเก่าได้ละสนอกบ่ได้แต่เขาบ่ปรับความ ละเอียดเนาะ
กี่โมงแล้ว9 โมงครึ่งเหรอ
เขาต้อง
วันนี้เท่มากเลยตาวกามจืด
เขาต้องเติมพลัง
อืม
มีการได้ใช่ไหม
บ่กล้าย่างนำดอกสูเขาคือกระเทยบ้านนอกนี่ล่ะ
<laughs> เอากับใส่ชุดผู้ชายแหละเนาะเซ็ตผมตั้งดีๆแบบใส่สอย
โอ้ยสูบ่ออกดอกเด้อ
<laughs> สวัสดีครับเดี๋ยว
เดี๋ยวแต่งแฟนเลยบ่ออกเด้อสู
สวัสดีครับ ยังครับ อ๋อพี่ครับสวัสดีครับ ทดสอบเลย เอาลองมือแต่มือหนึ่ง
น้องตุ๊กตารับบทอะไรอ๋อผมนะครับ รับบทเป็นเพื่อนโตเตะครับผมว้ายไม่ได้หรอก มาหาเฮียเด้อ อันตลกเรื่องไหนบู อันเขาใจเลยเป็นผู้ชายนะสัว คิดยากหลาย
ตลกว่องเลยเจ้ ดูตลกอะไร
อะไรสุดเรื่อง มันบิกกี้มันเล่นเป็นผู้ชายบ่ได้เนาะเขาเรียกเขาเล่นเป็นผู้ชายสัวโอ้ยฝืนหลาย
อืม <laughs>
โอ้ยผ่านไปแล้ววันนี้สนุก ครับพี่น้องเอามันที่บ่อิ่มก่อนบ่
อืมอ่ะ
ต้าหยองบอกว่าลองท้องไปก่อนนะคะพี่น้อง
เออ รองท้องอันนี้คืออาหารรองท้อง
ปูอัดนี่มาลองนะอิ่มนะ
แม่น อันรองท้องนี่นี่มันเป็นอาหารหลักครับ
อาหารหลักอีหยังคะ
ตีน้อย
อ๋อ ถ้าเป็นเสา เสาหลัก
นี่เนี่ย
มกละกาวหอย เริ่มมาแล้วพี่น้องครับ เริ่มอารยาแล้วการเล่นมุกเนี่ย
เรื่องมาไปน้ำกันแล้ว
เริ่มสมองไป เหลือแล้ว ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยฮ้อน ฮ้อนมาครับ
แบบ
ปากมิ้นต้นอ่ะนะ
นี่เดี๋ยวสีสมัคร
ก็ฟังวันนี้ไม่เห็นยาสีฟันจักหลอดมาวันที่รักเลยมา
เห็นเด้ต่างอยู่
ป้า
มันอันนี้มันบ้านเด็กโกดัง
สงสัย
เขาเอาจากล่างหนึ่งแบ่งกันพูด เขาก็แบ่งกันแบ่งเอาจากล่างหนึ่ง
เอาลังนึงเข้าไปขายหลอดละร้อยแต่อยู่เด้เนาะ
ไม่เอา550
เขาขายหลอดละร้อยเอาไปฟรีแม่จากลังนึง
เอาเตียงกำไรต่อใดก็เอาเนาะ
มันยังหลายอยู่เด้
แต่ขาดทุนไง
ขอบ่ได้เตะ
มาแล้วเขาเอาไปฟรีเนาะ
ขอบ่ได้เตะ
เอาไปส่งต่อ
ไม่จะเอาไปจากหลอดแล้ว
ฮะเอาไปหลายกว่าต้นถันนะ
จะเอาไปใส่ไว้มันอันไว้มันค่อยรวยสุดที
เออ
มันก็พี่น้อง
ตัวนี้ก็ใช่ยาสีฟันเต้าหยอง
เป็นยังไง
อ่ะ นั่งที่เห็นนี่แหละ
อันตะกี้มูฉันไปอัน หายาสีฟันในเซเว่น
อืม
มาเลยแนะนำฉัน นี่ฉันใส่ยาสีฟันนี่เด้อดีบักคักสันว่า ใส่มึงเว้าดูสัน มันถือกินใช่ไหมบัดเนี่ยอ๋อกูบ่ใส่แล้วซะเนาะ อ่ะพี่น้อง เอาไปสมีสกอนนะคะบรรยากาศเตรียมตัว เตรียมตัวของเรานะคะ เพิ่นขนาด7 โมง8 โมงไม่ได้ออกจากบ้านอยู่ แต่ว่าพอว่าบ่เป็นหยังเด้อลูกทำมา
เขาแล้วเหรอเด้
หมายถึง
เขาบ่แล้วแม่ลูก
ฮะ
เขาบ่แล้วแม่
เขาจุดที่ย่างขบวนแล้ว
อุ้ยเขาย่างขบวนพุ่นหลังบายพุ่น
เขาก็ไปพร้อมเขาย่างขบวนพุ่นแล้วเนาะ
เอาหน้าเขาไม่ได้แต่งอยู่ เขากะสแตนบายในแม่สู ไปไฟใหม่บ่ได้เด้
พวกผมไม่ได้แต่งหน้าเด้ครับ
จักละสู
พวกผมไม่ได้แต่ง
เห็นฉันเป็นผู้ชายฉันเขาสิมาจับฉันใส่สูทมันอ้าย <laughs> เฮ็ดยากแท้
ใส่สูทผูกเนคไทจริงๆเนาะ
เบิ่งเอากันในเด้อซิมเอากันในเด้อบ่ยังบ่ถือ
อ้าว
ข้าเพิ่นได้แต่งเป็นผู้ชาย
เขาที่ว่าอ๋อพอดีชุดผู้หญิงหุ่นนี้ไม่มีขาดเนาะ
แต่เป็นผู้ชายก็บ่ยันบ่ลื่นไหลนะแต่เป็นผู้หญิงก็บ่ลื่นไหล <laughs> เออ
มาบ่เนี่ย
เอามาอยู่ เตรียมมาอยู่สูตรหนึ่งบ่เอิ้นสูทเด้
เนี่ยสูทเด้
บ่ชิ้น
<laughs>
มันบ่ได้ใหญ่ปานนั้นแหม
มันเป็นสูท
บ่เฮาบ่เล่นใหญ่ปานนั้น เอาอีกได้ไหมอ่ะ
บอกใส่ซุมมาแล้วมา
อร่อยดีอ่ะ ขอหนึ่งชิ้น
นี่ครับ
อ่ะพี่น้อง เอาไปสมีสกอนเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยลูกเอาค่ะ
เหมือนพ่อจะรีบนี่ล่ะ
พ่อแต่งหน้าแล้ว
เชื่อถึงนี่ถึงนี่
ค่ะพ่อแต่งหน้าเหรอคะ
ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวถือว่าหอดเดี๋ยวจะที่ได้
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่น้องฝากไปเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ